จากยายเพิงที่มีความทุกข์มาเป็นยายเพ็ญที่มีความสุขเพราะ FC แนะนำขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่เพื่อนๆแนะนำและสนับสนุนยายเพ็ญก็ได้ทำตามและมีความสุขมากขึ้นค่ะและได้ไปทานอาหารกับแฟนค่ะ เริ่มต้นด้วยขนมปังกับ เรียกว่าอะไรนะเนยค่ะ
สตาร์ทก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ
Oi, unnskyld. 2-3 år siden, tenker jeg. De var det en gang hvert år, men nå var det ikke noe under coviden, tror jeg.
มาแล้วค่ะเพื่อนๆอาหารค่ะ เดี๋ยวจะ หันให้ดูค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ดู ปากหอยเปลือกหอย
เวลาเขาเอาอาหาร มาส่งเขาก็เอาน้ำจิ้มต่างๆมาให้ค่ะ เลือกจิ้มตามสบายค่ะ เวลาเขาเอามาวางเขาก็บอกว่า น้ำจิ้มชื่ออะไรบ้างจิ้มอะไรบ้าง แล้วก็เอาผ้าเปียกมาให้ สำหรับเช็ดมือไปด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็อธิบาย ยืนบอกว่าในจานมีอะไรบ้าง มีกุ้งหอยปูปลา แล้วก็อธิบายว่า อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะคือพูดง่ายๆโฆษณาอาหารเขานะคะ
Tusen takk. โอ้น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทั้งพ่อกุ้งแม่กุ้งปู่กุ้งย่ากุ้ง ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ
จะกินอันไหนดีเนาะเพื่อนๆช่วยเลือกหน่อยสิช่วยเลือกหน่อยสิเดี๋ยวยายเพ็ญเอา อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ lobster หรือว่ากุ้งใหญ่ lobster เนาะ แหมจิ้มแล้วก็จิ้มอีกมันไม่ยอมขึ้นมาค่ะเพื่อนๆมันกลัวยายเพ็ญกินมัน <laughs> โหดูไข่มันดูมันมันสิคะ เนื้อแน่นปังเลยค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญเอา มือยกดีกว่าค่ะเพราะว่า <laughs> ส้อมมันไม่ยอมจิ้มอะค่ะเพื่อนๆยกขึ้นมาเลยดีกว่าโชว์เพื่อนๆไปด้วยเห็นไหมคะน่าทานมากเลยค่ะ วางไว้เลยน้ำจิ้มเขาก็วางไว้ใต้ถาดเนาะ เวลาจิ้มก็จิ้มยากหน่อย ทานอาหารกันค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ <laughs> คนข้างโต๊ะมอง <laughs> คนข้างโต๊ะมอง <laughs> ก็มองยายเพ็ญ <laughs> ความจริงมันเป็นการเสียมารยาทค่ะเพื่อนๆที่มาทานห้องอาหารแล้วก็มาถ่ายภาพ แต่เป็นให้ชมนิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อนๆมันน่าทานข้างโต๊ะเขาก็มองยายเพ็ญค่ะ มองยายเพ็ญแล้วก็พูดงุบงิบ กับสามีเขา ยายเพ็ญจะปิดกล้องเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพียงแต่ยกมา เนี่ยค่ะน่าทานมากค่ะ อายข้างโต๊ะค่ะเขามองยายเพ็ญแล้วก็ <laughs> ชำเลืองตา หายายเพ็ญแล้วก็คุยกัน พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญปิดกล้องค่ะ เพียงแต่ว่าถ่ายให้ชมนิดเดียวค่ะเดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ <laughs> นิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตลกความจริงอ่ะมันเป็นการเสียมารยาทมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ทานอาหารแล้วก็เอากล้องมาส่อง เขาพูดอะไรคุยอะไรไม่รู้ <laughs> นะ ทานด้วยกันค่ะ เกรงใจเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนๆ <laughs> เกรงใจเพื่อนบ้านเดี๋ยวยายเพ็ญจะปิดกล้อง ตอนนี้คุณแฟนเข้าห้องน้ำ แกก็คงไม่ชอบหรอกค่ะที่ยายเพ็ญมาถ่ายเพราะว่าคนเยอะมากเลยเป็นสถานที่ที่ดังมากในนอร์เวย์ แล้วแกก็อยากจะให้ยายเพ็ญมาทานอาหารก่อนที่จะไปวัดนะคะ แกบอกว่า คิดถึงก่อนที่ยายเพ็ญจะเข้าวัด <laughs>
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆอลังการมากๆเลยยายเพ็ญโชคดีค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญต้องปิดกล้องเพราะว่าข้างโต๊ะเขามองอยู่ค่ะ เห็นยายเพ็ญยกกล้องขึ้นเขามองอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆ มองตลอดเวลาเลย เดี๋ยวคุยกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆเนาะปิดกล้องเนาะ
We can find one so you get this.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เขารู้จักพูดนะสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ไปทานอาหาร อาหาร ทะเลค่ะเพื่อนๆอิ่มมากเลยค่ะ ทานไม่หมดเหลือเยอะมากเลย ว่าจะถ่ายตอนที่ทานอาหาร ถ่ายไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็พยายามยกกล้องขึ้นมาตั้งบนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ข้างโต๊ะเขามอง <laughs> มองเหมือนกับว่ายายเพ็ญเป็นตัวประหลาดอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ย <laughs> ยายเพ็ญก็เลยตั้งกล้องลงค่ะ <laughs> ก็เลยไม่เห็นว่า ยายเพ็ญกินยังไง ยายเพ็ญกินสวยหัวเราะ <laughs> หัวเราะ <laughs> ยายเพ็ญกินสวยค่ะ คือยังไงอ่ะเกียมตัวค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินย่อยอาหารค่ะ ตอนเย็น ไม่รีบไม่ร้อนค่ะ พักผ่อนสบายๆ Handsome man I'm going with handsome man <laughs> He is very kind.
Maybe a little bit fat.
No, he's not fat. He's good. <laughs> มีความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆ ความสุขก่อนที่จะเข้าวัดค่ะ <laughs>
Nei.
โอ้เขานั่งทำอะไรกันนะ What are they?
Ja, så sikkert noen båt eller kanskje noen backpackere.
อ๋อ
Reiser.
เขาเรียกว่าอะไรนะวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ ที่นั่งวงกลมหลังยายเพ็ญกับคุณแฟนค่ะ เขาสังสรรค์บางสิ่งบางอย่างค่ะเพื่อนๆ ความสุขค่ะ <laughs> เหมือนยายเพ็ญกับคุณแฟนก็ความสุขค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญจะ ไปวัดตั้ง3 เดือนแกบอกว่านาน แกคิดถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดินต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตอนเย็นค่ะ เดี๋ยว เราทานอาหารกันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกำลังจะเดินกลับบ้านจะไปขึ้นรถไฟค่ะ พอดีเดินผ่าน สถานที่ที่หนึ่งเพลงมันดังมากพอเข้าไปก็เป็นสถานที่อย่างนี้ค่ะดูเหมือนเมืองไทยมากเลยค่ะ แต่ดีเจของเขาเป็นดีเจชาวนอร์เวย์ที่ไปเดิน เปิดดีเจทูเนทั่วโลกมาแล้วค่ะเป็นดีเจที่ดังที่สุดในโลกอันนี้ยังแต่วันอยู่ค่ะ คิดว่าดึกๆคนจะแน่นและจะเต็มเพียบเลยค่ะเพลงดีแล้วก็มีฟอร์เต้นที่หน้าเวทีด้วยค่ะ น่าเที่ยวมากเลยค่ะ กำลังกลับบ้านค่ะ Her.
Hei.
Hi. <laughs>